ไปขึ้นไปไหนกัน
ไปหอดูดาวค่ะ
ขึ้นไป ค่ะได้เลยเดินเลย
ไปหอดูดาวเสียหม่องค่ะ
ค่ะโอ้นี่ต้นต้นมะยงชิดป่ะเนี่ย นี่ต้นมะยงชิด
มีทุเรียนด้วยนะคะ
ค่ะบรรยายไปเลย หนูเอาเจ๊แตนไป
พรีเซนเตอร์
ลง ลงอันนั้นน่ะโอ้ได้ตั้ง
อะไรนะ
TikTok กันได้ตั้งหลายหมื่นน่ะ
อะไรเอาอะไรลง
TikTok หนูลง TikTok อ่ะ
ลงแบบไหน
ตอนที่เจ๊ไอ้ โอ้ยเจ๊เมื่อย โอ้ยนั่นไง
เออ
ฮะไอ้เล็กทำไมเดินเร็วแท้
แล้ว
นั่นไงสวยมากเลย
ตอกติ๊กตอก
โอ้ยตาย
มาชมทุเรียนสวนเสี่ยหม่องกันนะคะ
เจ๊ หายใจก่อน โอ้ยไม่ต้องใส่แมสแล้ว
ไปแม่ไม่ได้ดอก
หายใจไม่ทั่วท้อง
เออ
โอ้ย เนี่ยดูดู ก็ใช่ดิเจ๊
มาเดินมา
เราไม่เคยออกกำลังกายมาแล้ว เร็วๆโอ้ยตายตาย
เออ
ดูขึ้นบนเขานะทุกคนดู มาชมต้นทุเรียน
ดูดูนี่ถ่ายวิวเขานู่นด้วย
นั่นนะ
นะ อืม
โอ้ยดูดูเนินที่เจ๊เดินขึ้นนะ ไป
เดินดูดูเนินดูเนิน
อ่ะ หนูเดิน ไอ้เล็กทำไมเดินเร็วเท่าวะ
เดินบ่อย
พี่หม่องเขาจะ มาเฝ้าตรงนี้นะมั้ง
เออ
เนี่ย เที่ยวชมสวน บนเขานะทุกคนดู ขึ้นเนินเนี่ยไหวไหมเนี่ย <laughs> คนไม่เคยออกกำลังกาย
เนี่ยดี
หนูถ่ายคลิปไปเจ๊ โอ้ยเจ๊พักก่อน พักก่อนจะถึงกี่ยกเนี่ย ไอ้เล็กแกมันแข็งแรงใช่ปะ ดูไอ้เล็กถึงแล้วอะ ไอ้เล็กมันเดินเร็วมันเคยขึ้นเขาอะ นั่นเอานานๆขึ้นไง เฮ้ยพี่มองนี่ ผู้ชนะเนาะ ดูทุกคน